โอเค วันนี้ผมจะขอเปลี่ยนสไตล์คอนเทนต์อีกแล้วครับ จะเป็นเนื้อหาสมองไหลอีกหนึ่ง อี พี แล้วจะไม่คุยเรื่องหุ้นหรือการลงทุนแบบเฉพาะเจาะจงแล้ว แต่จะมาคุยเรื่องคอนเซปต์ของการใช้ชีวิตกันบ้างครับ โดยหัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเป็น philosophical question หรือคำถามปรัชญาเพื่อกระตุ้นสมองส่วนหน้าของเราครับ มันจะมีคำถามหนึ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถพบเห็นกันได้บ่อยมากบนอินเทอร์เน็ตวนเวียนมาเรื่อยๆ คือคำถามว่าถ้าเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยมี time machine แบบว่าโดเรมอนแม่งกระโดดมาจากลิ้นชักอ่ะคุณจะย้อนกลับไปทำอะไรคำถามนี้มันเป็นคำถามแฟนตาซีที่พบเห็นได้บ่อย แต่ว่ามันไม่ได้กระตุ้น prefrontal cortex ของเราเลยครับ เพราะว่าคำตอบมันจะออกมาคล้ายๆกันก็คือ กูก็จะจำเลขหวยรางวัลที่ หนึ่ง แล้วย้อนกลับไปซื้อไงครับ หรือถ้ามีหัวใจนักลงทุนหน่อยนะ กูก็กลับไปซื้อบิตคอยน์ไว้หมื่นเหรียญแล้วก็ใส่ cold wallet แล้วก็โยนใส่ตู้เซฟเอาไว้ยันปี สองพันยี่สิบห้า การันตีความรวย หรือบางคนก็จะตอบว่ากูก็กลับไปซื้อ Google กลับไปซื้อ Nvidia บ้าง ซึ่งคำตอบพวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้กระแสไฟฟ้าในสมองนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า hindsight hindsight เนี่ยแปลภาษาไทยเนี่ยมันแปลประมาณว่ารู้และเข้าใจธรรมชาติของเหตุการณ์ปัจจุบันหลังจากที่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้ว คือมี hindsight เนี่ยคือมีข้อมูลที่รู้อยู่แล้ว เรามี hindsight หลายอย่างมากในการกลับไปซื้อสินทรัพย์พวกนี้ เช่นมี hindsight ว่าราคาบิตคอยน์มันจะสามารถไปถึง หนึ่งแสนดอลลาร์ได้นะ มี hindsight ว่าเราต้องถือยาวห้ามขายนะไม่ว่าราคามันจะสวิงขนาดไหน มี hindsight ว่าในอีก สิบ ปีเนี่ยเราต้องอยู่แบบ frugal อยู่แบบประหยัดนะ แล้วก็ reinvest เงินในพอร์ตลงทุนเนี่ยห้ามแตะห้ามออกมาใช้เด็ดขาดนี่ข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดอะนะ ถ้าเรามี hindsight เนี่ยคือจบภาษาบ้านๆเนี่ยก็เรียกว่าเก่งหลังเกม ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงบอกว่าคำถามย้อนเวลาเนี่ยนะไม่ได้ใช้สมองส่วนหน้าเลยครับ ไม่รู้จะถามเพื่อเติมเต็มแฟนตาซีของเราไปทำไมถามให้ฝันกลางวันเล่นๆคำถามที่ผมคิดว่าน่าสนใจกว่าคือ ถ้าสมมติผมอิเซไกวันนี้เนี่ยผมจะเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตยังไงสำหรับคนที่ไม่รู้จักคำว่าอิเซไกอิเซไกเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เป็น sub-genre หนึ่งของมังงะหรืออนิเมะญี่ปุ่นประมาณว่าพระเอกเนี่ยโดนสิบล้อชนเปี้ยงตุยเย่ไปเกิดใหม่ในต่างแดนไปเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีมีเวทมนต์
行ってきまーす。
แล้วพระเอกเนี่ยก็ใช้ความรู้ประสบการณ์จากชาติที่แล้วเนี่ยพัฒนา skill ใช้ชีวิตไปครับ ตัวอย่างเรื่องที่ดังๆ ก็เช่น Sword Art Online Mushoku Tensei Overlord แล้วก็ My Life as Inukai-san's Dog โจทย์คือถ้าอิเซไกวันนี้เลยเนี่ยเราไม่ต้องไปแดนเวทมนต์ไม่ต้องแฟนตาซีมากครับ เอาเกิดใหม่บนโลกนี้นี่แหละ คุณจะเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ยังไงครับ องค์ความรู้มากมายจะเริ่มต้นจากเรื่องอะไรดี ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้เป็นเรื่องแรกในชีวิตมันคือหัวข้ออะไร topic ไหนใครรู้บ้างเดากันได้ไหมกด pause คลิปนี้ไว้แล้วพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างครับให้เวลาห้าวิ go หมดเวลา โอเคสำหรับคนที่ตอบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเราที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เป็นเรื่องแรก คือเรื่องการเงินการลงทุน ใครที่ตอบเรื่องการเงินการลงทุนมา ยินดีด้วยครับ คุณตอบผิด
Emotional damage.
เรื่องการเงินเนี่ยมันเป็นแค่subset เป็นหัวข้อย่อยของเรื่องที่ผมกำลังจะพูดถึงเฉยๆคำตอบที่ถูกต้องก็คือเรื่องเวลานั่นเองสำหรับคนที่บอกว่าไม่ใช่ไม่จริง ผมก็อยากจะบอกคุณว่าคุณคิดผิดครับ เรื่องนี้ผมไม่รับความเห็นต่าง ทำไมผมถึงบอกว่า topic เรื่องเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเวลาเนี่ยเป็น commodity ที่มีค่าที่สุดในชีวิตมนุษย์ เหตุผลหลักๆเลยก็คือเวลาในชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันมีจำกัด ตราบใดที่มนุษย์ยังเอาชนะความตายไม่ได้เนี่ยเวลาจะเป็น commodity ที่มีค่าที่สุดในชีวิตมนุษย์เสมอ ฟังจนถึงตรงนี้เนี่ยเกียร์ในสมองบางคนเริ่มขยับ บางคนอาจจะนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ว่าเงินซื้อเวลาได้นะเว้ยประเด็นนี้ดีแย้งแบบนี้ค่อยเข้าท่าหน่อยประเด็นนี้เนี่ยมันคือเรื่องความสัมพันธ์ของเงินกับเวลาซึ่งประเด็นนี้มีสองตัวอย่างที่น่าสนใจที่ผมอยากจะชวนคุยว่าเงินกับเวลาเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากันตัวอย่างแรกเฮียอีลอนมัสก์มหาเศรษฐีที่รวยสุดในโลกสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย Grim Reaper นะครับยมทูตมาหาเฮียอีลอนแล้วก็บอกว่าอีลอนเอ้ยได้เวลาของ you แล้วแหละกูต้องเอาวิญญาณมึงไปแล้ววันนี้แต่ว่าถ้าบริจาคสินทรัพย์ทุกอย่างในตัวมึงให้หมดเลยเหลือศูนย์เลยนะ you จะได้เวลาเพิ่มบนโลกนี้อีกหนึ่งวันจะไปทำอะไรก็ได้จะไปอยู่คนรักไป have sex ไปเล่นยาอะไรก็เรื่องของมึงสินทรัพย์ทั้งหมดหมดทั้งตัวแลกกับเวลาหนึ่งวันมีใครไม่เอาบ้างครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนปฏิเสธนะเพราะว่าตุยเย่ไป game over ใช่ไหมเงินทองมันเอาไปด้วยไม่ได้อะสุดท้ายมันเพื่ออะไร what's the point ใช่ไหมแปลว่ามูลค่าของเวลาเนี่ยมันไม่มีเพดานเว้ยแล้วถ้าเรารู้เวลาเราเหลือเท่าไหร่เนี่ยทุกคนย่อมจ่ายในทุกราคาแบบไม่มี price tag อะซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างสุดโต่งที่ทำให้เห็นว่ายังไงเวลาเนี่ยก็สำคัญกว่าเงินแต่ผมมีคำถามที่มันน่าสนใจกว่านั้นตัวอย่างที่สองคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมเจอมาจาก Twitter น่าสนใจมากคำถามก็คือ สมมุติว่ายมทูตเนี่ยเอาเงินมาให้คุณหนึ่งร้อยล้านแลกกับอายุขัยของคุณสิบปีเอาไหมคำถามเนี่ยไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะมันเกิดคำถามต่อว่าแล้วกูเหลืออายุขัยเท่าไหร่วะ <laughs> เพราะบางคนสมมติเหลืออายุขัยแปดปีใช่ไหมรับเงินมาตายห่าทันทีกูจะเอาเงินไปเพื่ออะไร
ทำเพื่ออะไร
มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครตอบว่ารับเงินเลยผมก็เลยใส่ condition ให้เพิ่มแล้วกันสมมติไปเลยว่าคุณมีอายุขัยหกสิบปีถ้ารับเงินหนึ่งร้อยล้านมาเนี่ยอายุขัยคุณจะเหลือห้าสิบปีตายที่ห้าสิบเนี่ยเอาไหมร้อยล้านปรากฏว่ามีคนเอาเยอะกว่าที่คิดมากเลยครับผมก็ตอบว่าเอาเงินเหมือนกัน <laughs> เอ้าไหนบอกตะกี้มึงพูดว่ายังไงเวลาก็สำคัญกว่าเงินทำไมจู่ๆกลับลำหนึ่งร้อยแปดสิบองศาขนาดนี้ล่ะจู่ๆก็หันอายุตัวเองแลกเงินเฉยเลยเหตุผลของผมก็คือเงินหนึ่งร้อยล้านเนี่ยให้อิสรภาพทางการเงินกับคนคนหนึ่งได้ทันทีวันนี้เลยแล้วทุกวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ขายเวลาของผมเพื่อแลกเงินอยู่แล้วด้วยการนั่งทำงานประจำวันวันหนึ่งเนี่ยผมมาโดนผูกติดกับเก้าอี้กับโต๊ะคอมไปแล้วแปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำหันทิ้งไปตอนนี้สิบปีแล้วก็มีอิสรภาพเลยทันทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นดีลที่ไม่แย่ใช่ไหม
<laughs> Yeah, boy.
ซึ่งคนใน Twitter เนี่ยก็ตอบว่าเอาเงินกันเยอะมากๆเลยนะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ตกอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกับผมเนี่ยแหละ คือตอนนี้เนี่ยกูหันชีวิตวัยรุ่นหนุ่มสาวของกูแลกกับเงินอยู่แล้วไง กูหันชีวิตบั้นปลายของกูออกไปเลยแล้วออกไปใช้ชีวิตอิสรภาพของกูตอนนี้เลยแล้วกันโคตร win บทเรียนที่เราได้จากสองเรื่องนี้คืออะไร อย่างแรกเลยก็คือเวลาเนี่ยมันมีมูลค่าก็จริง แต่ว่ามูลค่าเนี่ยมันไม่เท่ากันในแต่ละคน โดยส่วนมากเนี่ยมูลค่าของเวลาเนี่ยจะแปรผันกับความสามารถในการหาเงินของบุคคลนั้นๆ เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันซื้อได้ แต่ว่าเท่าไหร่ เช่น ถ้าเราคำถามเดิมเนี่ยไปถามมหาเศรษฐีว่าเอาไหมร้อยล้านอ่ะหันอายุลงสิบปี มันคงจะมีเศรษฐีที่ไหนเอาหรอกครับ เพราะเขามีร้อยล้านอยู่แล้วไง แต่ว่าถ้าโยนเงินใส่พวกคนจนแบบผมเนี่ยเอาเกือบหมดแหละ เพราะฉะนั้นเวลาของคุณเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ เอาไปคิดเล่นๆเป็นการบ้าน โอเค พอทุกคนรู้ความสำคัญของเวลาแล้ว รู้มูลค่าของเวลาแล้ว มันสามารถ impact ชีวิตของพวกคุณได้ยังไงบ้าง เอาเรื่องที่ชัดที่สุดเลยละกัน ความเข้าใจเรื่องการเงินของพวกคุณจะดีขึ้นทันที ข้อแรกเลยคือ หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบเนี่ยนะ คุณไม่จำเป็นต้องดูคลิป how to ออมเงินอีกเลยตลอดชีวิต คลิป YouTube ที่สอนให้ประหยัดอดออมเนี่ยไม่ต้องดูแล้วทำไมรู้ไหมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง สมมติว่าคุณเงินเดือน สองหมื่น ตีซะว่าทำงานเดือนละ ยี่สิบ วันแล้วกันเลขกลมๆคิดเลขง่ายๆ ก็ตกวันละ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมเลขกลมๆไม่ต้องหักภาษีไม่ต้องหักประกันสังคมอะไรทั้งนั้นอ่ะก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งวัน สมมติว่าคุณจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นอะไรดี สมมติว่าคุณจะซื้อแว่นกันแดดนี้แล้วกันแว่นกันแดดเนี่ยราคา สองพัน บาท จริงๆมันน่าจะมากกว่า สองพัน นะ สองพัน แล้วกันแว่นกันแดดราคา สองพัน บาท แปลว่าคุณหั่นชีวิตของคุณ สอง วัน เพื่อไปเอาของชิ้นเนี้ยมาเป็นเจ้าของ เริ่มกลายเป็นหนังสยองขวัญแล้วยัง สิ่งนี้เนี่ยผมเอาอายุขัยของผมมาไปแลกมานะ get ไหมทำงานแลกเงินมาแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปแลกของมา มันแปลว่าเราเนี่ยเอาอายุขัยของเราเนี่ยแหละหั่นออกไปเพื่อซื้อของชิ้นนี้ ทีนี้ถ้ามันเป็นของจำเป็นเนี่ยก็ว่าไปอย่างเช่นของกินของใช้เนี่ยยังไงมันต้องซื้อใช่ไหมของมันจำเป็นต่อความอยู่รอดอะแต่ว่าของฟุ่มเฟือยทั้งหลายเนี่ยนะครับจำเป็นหรือไม่ปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยจัดคนนะว่าใครจะใช้เงินไปกับอะไรอะไรที่เรียกว่าของฟุ่มเฟือยบ้างคนเรามันนิยามความฟุ่มเฟือยต่างกันไงส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็มีของที่คนอื่นก็อาจจะมองว่าฟุ่มเฟือยเหมือนกันเช่นผมซื้อเกมมาเล่นเนี่ยคนที่ไม่เล่นเกมก็อาจจะคิดว่าสิ่งนี้ฟุ่มเฟือยหรือผมที่ไม่อินกับ art toy เนี่ยผมก็มองว่าลาบูบูเนี่ยเป็นของฟุ่มเฟือยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ไปตัดสินใครครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้พวกคุณได้ไปจากคลิปนี้คือของทุกชิ้นที่พวกคุณซื้อเนี่ยมันคือเสี้ยวชีวิตที่พวกคุณเนี่ยหั่นออกไปเพื่อแลกกับมันมานะเพราะฉะนั้นก่อนจะจับจ่ายไปกับอะไรเนี่ยก็อย่าลืมเรื่องนี้แล้วพวกคุณก็จะจับจ่ายอย่างมีสติมากขึ้นครับไม่รู้ว่าพวกคุณสยองกันไหมนะส่วนตัวแล้วพอผมตระหนักเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยแม่งขนหัวลุกเลยครับ <laughs> ของที่ซื้อตามแฟชั่นของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยแม่งชีวิตของกูทั้งนั้นที่หายไปข้อสองคือคุณจะตระหนักได้ว่าเวลาของคุณเนี่ยมีจำกัดครับและด้วยความที่เวลามันจำกัดเนี่ยแหละมันเลยเป็นจำกัดศักยภาพในการหาเงินของคุณผมยกตัวอย่างตัวเองก่อนละกันผมเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนเดือนนึงเนี่ยบริษัทจ้างให้ผมทำงานวันละแปดชั่วโมงสัปดาห์ละห้าวันเดือนนึงทำงานประมาณยี่สิบสองวันบริษัทผมเนี่ยไม่มี โอ ที คือถ้าทำงานเกินเวลาก็เรื่องของมึง <laughs> แต่แก้ตัวให้บริษัทนิดนึงนะคือบริษัทผมเนี่ยค่อนข้างแฟร์แล้วเขาจะให้งานกับ deadline มาแบบ make sense คือประเมินมาแล้วค่อนข้างแม่นยำว่างานนี้สามารถทำเสร็จได้ภายในเวลางานเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบอะไรผมหรอกนะแล้วผมก็ได้รับค่าจ้างเป็นก้อน fixed rate เอ เค เอ เงินเดือนปัญหาก็คือผมอยากจะเงินเดือนมากกว่านี้ทำไงก็ขอขึ้นเงินเดือนแต่ว่าการขึ้นเงินเดือนเนี่ยมันมีเพดานของมันใช่ไหมสมมติว่าเขาขึ้นเงินเดือนให้แล้วแล้วกันแล้วผมอยากจะได้มากกว่านี้อีกทำไงก็เอาเวลาว่างที่เหลือของผมเนี่ยไปหารายได้เสริมเช่นเอามาทำ YouTube อะไรก็ว่าไปแล้วถ้าอยากได้เงินมากกว่านี้อีกทำไงทำอะไรไม่ได้แล้วครับเวลากูหมดแล้วเนี่ยเวลาผมหมดแล้วนะทำงานประจำกับทำ YouTube ทำอย่างอื่นนิดหน่อยเนี่ยหมดแล้ววันหนึ่งเพราะว่าตัวผมคนเดียวเนี่ยสามารถทำงานได้ประมาณวันละ สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงต่อวันแค่นั้นแหละมึงจะไม่ให้กูนอนหรือไงชีวิตกูต้องไปทำอย่างอื่นบ้างครับเช่นต้องกินข้าวดูหนังออกกำลังกายเล่นเกมหรือว่านอนกลับกันถ้าบริษัทอยากได้ productivity เพิ่มบริษัทก็จ้างคนใหม่เข้ามาช่วยงานผมแต่ว่ารายได้ผมเท่าเดิมไงคือถ้าผมสามารถโคลนนิ่งตัวเองขึ้นมาอีกคนได้ให้บริษัทจ้างก็คงทำไปแล้วแต่มันทำไม่ได้ใช่ไหมพูดง่ายๆก็คือตัวผมเองเนี่ยถูกจำกัดความสามารถในการหาเงินได้เท่ากับเวลาที่ผมมีจำกัดในหนึ่งวันพอรู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเริ่มอยากหารายได้แบบที่มันสเกลได้แล้วครับคือ scaling เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าขยายในทางธุรกิจเนี่ยมันจะมีการโตสองแบบคือ growing กับ scaling growing เนี่ยคือการเติบโตแบบบริษัทใหญ่ขึ้นเช่นคุณเปิดร้านน้ำร้านน้ำคุณขายดีมันก็คุณก็ขยายบริษัทให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมเช่นเพิ่มเมนูขยายเวลาทำการจากเดิมขายวันละแปดชั่วโมงก็จ้างพนักงานกะดึกมาช่วยขายก็กลายเป็นเปิดร้านไปเลยสิบหกชั่วโมงอะไรก็ว่าไปอันนี้คือ growing scaling คือขยายสาขาเปิดร้านที่สอง สาม สี่หรือว่าขายแฟรนไชส์แม่งเลยอะไรก็ว่าไปแบบนี้เรียกว่า scaling ประเด็นคือไม่ว่าจะโตแบบไหนในคอนเซปต์ของการเติบโตของรายได้เนี่ยมันสามารถเอาชนะเวลาที่จำกัดของมนุษย์ได้เช่นผมทำ YouTube เนี่ยช่องนี้โตขึ้นเรื่อยๆรายได้มันก็เพิ่มขึ้นตามใช่ไหมโตไปแบบไม่มีเพดานหรือว่าคุณต้า The Money Game เนี่ยที่ออก product เป็นอาหารเสริมมาขายเนี่ยเพราะการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยมันสามารถสเกลได้นี่โฆษณาให้ฟรีเนี่ยเห็นแวะมาคอมเมนต์บ่อย และองค์ความรู้ทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาในคลิปนี้เนี่ยก็นำเรามาสู่ข้อสามเคยได้ยินคำถามนี้ไหมที่บอกว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนคำตอบที่เราจะได้ยินบ่อยๆจะตอบประมาณว่าอ๋อเราต้องลงทุนเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อซึ่งผิดไหมคำตอบนี้ก็ไม่ผิดหรอกแต่มันเป็นคำตอบที่ปลายทางคำตอบที่เป็นแก่นของมันจริงๆก็คือคุณต้องการเอาชนะขีดจำกัดด้านเวลาในการหาเงินของคุณเช่นคุณลงทุนกับหุ้นปันผลเพื่อให้มันเป็นเครื่องจักรผลิต passive income ช่วยคุณหาเงินในขณะที่คุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นหรือหาเงินให้คุณในขณะที่คุณพักผ่อนหรือคุณลงทุนในหุ้น growth เพราะว่าเงินที่คุณอุตส่าห์หามาได้ด้วยการหั่นชีวิตตัวเองไปแลกออกมาเนี่ยคุณไม่อยากให้มันละลายหายไปกับเงินเฟ้อและอยากให้มันงอกเงยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะได้เงินกลับมาเพื่อซื้อเวลาให้กับตัวคุณเองเห็นไหมว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะวนกลับมาที่เรื่องเวลา part สุดท้ายของคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะคุยเรื่องการรู้มูลค่าเวลาของชีวิตคุณกับการใช้มันธรรมชาติของคนที่มีเงินเยอะๆเนี่ยนะหรือมีความสามารถในการหาเงินได้เยอะๆเนี่ยสิ่งแรกที่คนพวกนี้จะทำคือซื้อเวลาเช่นคุณพาตัวเองจากจุด A ไปจุด B เนี่ยอยากประหยัดเวลาก็เปลี่ยนจากขึ้นรถเมล์ไปขึ้นแท็กซี่หรือคนที่มีเงินส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่าเขาจะซื้อรถยนต์ส่วนตัวใช้กันทั้งนั้นแหละใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อ save เวลาและความสบายเพื่อจะเอาเวลาของเขาเนี่ยไปทำอย่างอื่นเอาตัวอย่างมาที่เห็นภาพจะชัดเลยแล้วกันนะตีเป็นตัวเลขเลยแล้วกันสมมุติว่าผมทำ YouTube คลิปหนึ่งใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆเขียนสคริปต์ถ่ายตัดต่อทำ thumbnail แล้วก็โพสต์คลิปหนึ่งเนี่ยสมมติว่าผมทำเงินได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทเลขกลมๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมต้องทำงานบ้านผ้าก็ยังไม่ซักบ้านก็ยังไม่ถูห้องน้ำก็ยังไม่ล้างถ้าผมเลือกที่จะทำงานบ้านเนี่ยเพราะว่าผมเสียโอกาสที่จะทำเงิน หนึ่งพัน บาทไปทำไงดี solution ของผมเนี่ยก็อาจจะเป็นว่าจ้างแม่บ้านแล้วกันจ้างคนอื่นมาทำงานบ้านแทนเราราคาประมาณห้าร้อยบาทผมก็จะได้กำไรห้าร้อยบาทเพราะว่าเวลาของผมเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าห้าร้อยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ตีออกมาเป็นตัวเลขโง่ๆให้ฟังเฉยๆนะเพื่อให้เข้าใจ concept ของการประเมินมูลค่าเวลาของคุณซึ่ง value ของเวลาแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอย่างที่บอกไปมูลค่าของเวลาของคุณเนี่ยมันแปรผันกับความสามารถในการหาเงินของคุณแปลว่าถ้าคุณอยากให้เวลาของคุณมันมี value มากขึ้นคุณก็ต้องมีความสามารถในการหาเงินมากขึ้นคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองติด skill เพิ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆออกมาเห็นหรือยังว่า concept เรื่องเวลาเนี่ยมันนำเราไปสู่ทุกแนวคิดของการใช้ชีวิตเลยผมถึงพูดต้นคลิปว่าเวลาเนี่ยแหละคือ topic ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณแล้วส่วนประเด็นเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นแค่ subset ของเวลาเฉยๆเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะคุยคือเรื่องการใช้เวลาหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วพวกคุณจะใช้เวลายังไงก็ได้เรื่องของพวกคุณครับพวกคุณออกแบบชีวิตเองได้เลยตามสบาย you do you ว่าพวกคุณจำคลิป Netflix ของคุณ ซี เค ได้ไหมครับช่วงนี้พาดพิงคุณ ซี เค บ่อยว่ะกูจะโดนถล่มอีกรอบไหมเนี่ย เอาสักนิดละกัน
Everyone says I don't have time.
That when, when people talk about the bullshit that they don't have time, they're fucking lying to themselves. You have time for Netflix. You have time to watch a fucking hour series.
Yeah.
You have time to hang out with your friend to, to drink alcohol.
Yeah.
Bro, people, people make time for things that are actually meaningless in their life. Like sitting down for watching a Netflix, watching a movie, that's like three, four hours.
Yeah.
Like that amount of time, you can use it to exercise and read a book and build up your side gig and be a freelancer.
Yeah.
Like we have time. Trust me, you have time.
คลิปนี้โดนทัวร์ลงหนักมาก ผมจำได้ว่ามันเป็นดราม่าที่ใหญ่มากๆ สำนักข่าวแม่งเอาไปลงกันสนุกสนานนะ คือคนด่ากันครึ่งเมืองโดยเฉพาะทวิตเตอร์เนี่ยนะครับ ยับแม่ยับ สาเหตุที่โดนทัวร์ลงเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาพูดอะไรผิดนะ แค่ว่าประโยคนี้มันเหมาะกับการพูดให้คนกลุ่มเล็กๆฟังมากกว่า คนที่มีเป้าหมายเหมือนกันคือมันจะโอเคมากนะถ้าเขาพูดกับคนที่อยากใช้เวลาแบบการทำงานอยากประสบความสำเร็จอยากหาเงินเยอะๆเนี่ยแต่มันไม่เหมาะกับการพูดให้ mass audience ฟังอะสำหรับคนที่อยากพักผ่อนบ้างเนี่ยนะ Netflix เนี่ยมันเป็นความบันเทิงราคาถูกของชนชั้นกลางสมัคร เก้าสิบเก้า บาทได้ดูหนังแล้วออกไปดูหนังโรงทีเดี๋ยวนี้ สามถึงสี่ร้อย บาทนะเอาไม่อยู่แล้วนะชีวิตกูเครียดจะตายหายังมาด่าที่กูดู Netflix อีกอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยมันเอา context หน่อยด้วยแหละเพราะในคลิปนี้เนี่ยคำถามมันคือคนพูดเขาพูดว่าเขาไม่มีเวลาคุณ ซี เค เขาก็เลยบอกว่าถ้ามึงมีเวลาดู Netflix เนี่ยแปลว่ามึงมีเวลามึงก็แค่เลือกที่จะไม่ดู Netflix ก็จบแล้วแค่นั้นแหละพอยคือถ้าอยากจะพูดแนะนำเขาแบบเข้าใจเขาจริงๆเนี่ยนะแบบไม่ให้มีดราม่าเนี่ยก็ต้องถามว่า core value ของชีวิตเขาอยู่ตรงไหน มันคือการประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากรวยเวอร์อะไรบางคนอยากจะแค่ใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็พอแล้วที่สำคัญคือเขา value เวลาของเขายังไงอันนี้ผมยกตัวอย่างผมเองแล้วกันยกตัวอย่างเดิมเพื่อเลี่ยงดราม่าจะได้ไม่ต้องพาดพิงคนอื่นเยอะผมเนี่ยอยู่บ้านทำ YouTube ออกมาคลิปนึงเนี่ยต้องได้แล้วอย่างน้อย หกถึงเจ็ดร้อย บาทหรือไม่ก็ หนึ่งพัน บาทถ้าโชคดีหน่อยแล้วแต่ยอดวิวของคลิปช่วงนี้เนี่ยคลิปผมได้ประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่นวิวต่อคลิปแล้วว่าผมเนี่ยชอบเล่นบาสมากครับต้องออกไปเล่นบาสทุกวันอาทิตย์ตอนเช้าผมเนี่ยเสียเวลาหนึ่งวันออกไปเล่นบาสแล้วก็เสียเงินด้วยเพราะว่าแทนที่จะเอาเวลามาหาเงินใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยรักการเล่นบาสมากเงินแค่นี้ซื้อผมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยอมทิ้งเงินก้อนเนี้ยแล้วออกไปเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนามบาสที่เล่นบาสด้วยกันผมมีความสุขกว่า อันนี้คือ value ของผมมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องให้คนมาสอนคุณหรอกว่าคุณควรจะใช้เวลาในชีวิตของคุณยังไง ไม่ว่าจะเป็นคุณ ซี เค หรือผมก็ตาม คุณประเมินเองได้เลยว่าเวลาในชีวิตของคุณน่ะราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตัดสินใจเองไปเลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะมันเป็นการใช้ชีวิตที่คุ้มค่าสำหรับคุณไหมผมอยากจะแนะนำหนังเรื่องนึงให้ไปดูกัน สามารถหาดูได้ใน Netflix ครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
หนังชื่อเรื่องชื่อคลิกหนังของอดัมแซนเลอร์เล่นเป็นพระเอกเก่าและหนังปี สองพันหก เรื่องย่อคือพระเอกเนี่ยได้รีโมทวิเศษมาที่สามารถทำอะไรก็ได้จะหยุดเวลาก็ได้จะย้อนไปดูอดีตก็ได้เดี๋ยวจะเร่งเวลาไปข้างหน้าก็ได้
You wanted a universal remote that remote controls your universe.
And you better get started. Wow, I got a big headache.
You do. So I can re-experience any part of
แล้วพระเอกของเราเนี่ยก็เร่งเวลาข้าม moment สำคัญสำคัญของชีวิตไป มันเป็นหนังเกี่ยวกับความสำคัญของเวลานี่แหละ ดูจบแล้วร้องไห้เลยครับ ไม่ spoil มากกว่านี้แล้วกันนะเผื่อมีคนอยากไปดูเอง ระหว่างที่คลิปนี้ไลฟ์วันเสาร์ตัวผมตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วครับ เพราะว่าคลิปนี้อัดไว้ล่วงหน้า มาเที่ยวฮอกไกโดส่งท้ายปี เอาเวลาในชีวิตแลกมาครับ ซื้อ happiness ให้ตัวเอง เพราะว่านี่คือ core value ของชีวิตผม ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน ความสุขของผมคือขาปูฮอกไกโด ออกไปใช้ชีวิตครับ ชีวิตคุณออกแบบเองได้เลย อย่าให้ใครมาบอกคุณว่าคุณต้องใช้ชีวิตแบบไหน คลิปนี้ไปก่อนละ ใครที่ชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ